เราจะได้กลับมาในคัมป์นูอีกครั้งในวันเกิดครบรอบ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ปีของบาร์เซโลนา
ผู้รับเหมาทุบสนามคัมป์ นูของบาร์ซ่าซะเละ แฟนบาร์ซ่าจะร้องทำไปเพื่ออะไร ปกติบาร์ซ่าจะใช้คัมป์ นูเป็นรังเหย้า สเตเดียมนี้ศักดิ์สิทธิ์และเข้มขลัง เปิดใช้มาตั้งแต่รุ่นปู่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเจ็ด ผ่านเรื่องราวสร้างนักเตะชั้นยอด และประวัติศาสตร์มากมายกว่า หกสิบ ปี ที่นี่จุแฟนบอลได้เกือบเกือบแสนคน แต่บางทีกรณีพิเศษ เปิดให้แฟนบอลเข้าไปอัดกันประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่น คน พื้นสนามใช้แบบไฮบริด มีหญ้าเทียม ห้าเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือเป็นหญ้าจริง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ตอนนี้บาร์ซ่าเปลี่ยนมาใช้อีกสนามเป็นการชั่วคราว สนามนี้ชื่อว่าโอลิมปิกยูอิตกุมปัน ที่ตั้งก็ได้ห่างจากคัมป์ นูมากแค่ หก กิโลเอง ที่นี่เก่าแก่กว่าเปิดมาเกือบร้อยปีแล้ว จุคนได้ ห้าหมื่น กว่า เคยถูกใช้เป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกฤดูร้อนเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง ก็โอเค บาร์ซ่าใช้เป็นสนามเหย้าได้ แต่พอย้ายมาสนามนี้ก็มีการประเมินว่ารายได้ของบาร์ซ่าจากการจำหน่ายตั๋วเข้าชมเกมในสนามจะหายไปถึงปีละกว่า เก้าสิบ ล้านยูโร เอาแล้วไม่ไม่ใช่คัมป์ นูล่า เรื่องมันคืออย่างนี้ บาร์ซ่าใช้แนวคิดของโจนลาปอต้าทำการ renovate คัมป์ นู เพิ่มความจุแฟนบอลไปที่แสนต้นๆที่นั่ง เท่านั้นยังไม่พอ ทางบาร์ซ่าจะขยายขนาดของที่นั่งแฟนบอลด้วยเว้ย เพิ่มประสบการณ์ในการเชียร์บอล และระหว่างที่ปิดก็จะพัฒนาพื้นที่รอบๆไปด้วย ไอเดียนี้เข้าท่า เพราะมันคือการบูรณะสนามเก่าแก่ให้ทันสมัยให้ปลอดภัยขึ้น เพราะก่อนหน้านี้คัมป์ นูไม่ได้ถูกเลือกให้จัดมหกรรมฟุตบอลระดับโลกมาร่วม สามสิบ ปีแล้ว ก็เพราะความเก่าแก่นั้นแหละ มันเลยไม่ผ่านการรับรองมาตรฐาน รับแขก วี ไอ พี ได้ไม่ตามเป้า ระบบรักษาความปลอดภัยหลายรูปแบบจะถูกนำมาใช้ และใส่ระบบเทคโนโลยีล้ำสมัยอีกเพียบ และผลพลอยได้จากการปรับปรุง ทุกเกมที่บาร์ซ่าลงเล่นก็จะฟันค่าตั๋วอื้อซ่า บาร์ซ่าบอกว่าจะปิดคัมป์ นูหนึ่งซีซั่นเพื่อจัดการทุกอย่างให้เต็มที่ รอส่งมอบในซีซั่นหน้าปี สองพันยี่สิบสี่ ถึง สองพันยี่สิบห้า พอกลับมาใช้คัมป์ นูตามกำหนดการปั๊บ ก็เป็นวาระฉลองครบรอบ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ปีของสโมสรเป๊ะเลย
เราจะได้กลับมาในคัมป์ นูอีกครั้งในวันเกิดครบรอบ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ปีของบาร์เซโลนา
แต่ช่วงที่กลับมาใช้คัมป์ นูแรกๆมันยังไม่เสร็จดีนะเว้ย บาร์ซ่าจะใช้ได้แค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ โซนที่เหลือก็ทำกันต่อ ช่วงนี้ก็ทุบกันสเละเลย เอากันแทบไม่เหลือโครงเดิม แต่แฟนบาร์ซ่าไม่ต้องแซส ใหม่มันดีกว่าแน่ๆ คัมป์ นูเวอร์ชันใหม่ พร้อมจัดให้แฟนๆดูบอลกันเต็มอรรถรสในปี สองพันยี่สิบห้า โปรเจกต์นี้บาร์ซ่ากู้เงินมาประมาณ ห้าหมื่นห้าพัน ล้านบาท ไอเดียนี้จะทำให้คัมป์ นูโฉมใหม่ กลายเป็นสนามกีฬาที่ใหญ่ที่สุดในยุโรป และสร้างรายได้เพิ่มเติมมากกว่า สองร้อย ล้านยูโรต่อปี เต็มไปด้วยประวัติศาสตร์ เต็มไปด้วยอนาคต นี่คือคอนเซปต์ของบาร์ซ่ายุคนี้